โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่อง TAR 500 วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า NX 500 ที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับทั้งตัวรถ แล้วก็การใช้งานทั้งหมดของผมที่ใช้มาทั้งหมด 24,000 โลนะครับ แล้วก็มาพูดถึงคำแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากออก NX แล้วกัน ก็ดูคลิปนี้ไปเป็นแนวทางการใช้งานของผมก็ใช้งานสมบุกสมบันอยู่เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัว รถกันก่อนเลยแล้วกัน โอเคสำหรับเจ้า NX เนี่ยมันเป็นรถที่เปลี่ยนโฉมมาจากตัว CB 500X นะครับ ปีเก่า ปีเก่าจะเป็นตัวไอตัวหน้านกแก้ว เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แล้วก็ตัวนี้ที่เปลี่ยนมาเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าตัดแบบนี้เลย หน้าตัดแบบนี้ก็คือเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด แต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์เขายังเป็นเครื่องยนต์ของCB 500X เหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้เป็นพิกัดเครื่องยนต์อยู่ที่ 500 เป็นตัวรหัส 500 แต่ว่า CC ของเขาจริงๆ แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 471 cc นะครับ แล้วก็แรงม้าผมจำไม่ได้อยู่ที่ 47 ตัวหรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปจากตัว CB 500X เลยก็คือโฉมหน้าของเขาอย่างที่เห็นเด่นๆเลยจะเป็นตัวล้อของเขาล้อของเขาเนี่ยนี่ครับถ้าสังเกตดูจะเป็นตัวถ้า CB 500X ตัวเก่านะ ผมจำไม่ผิดก้านเขาจะมีกี่ก้านจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เขาจะลดเรื่องก้านของล้อออกมานะครับ แต่ว่าขนาดแม็กข้างหน้าหน้าและหลังเนี่ยไอเหมือนกับตัวปี 22 นะครับ ก็คือหน้า 19 นิ้ว ส่วนล้อหลังเป็น 17ถามว่าทำไมล้อหน้าเขาถึงลดก้านลง เพราะว่ามันจะทำให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบาลง ข้อดีของการที่ล้อน้ำหนักเบาลงก็คือการเข้าโค้งหรือว่าการคุมรถศูนย์ balance ของเขาเนี่ยมันจะคุมง่ายกว่านะครับแล้วก็รถจะรู้สึกเบาเบาลง แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างที่เปลี่ยนไปจากตัว CB 500 ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมเป็นแบบแหลมๆเลยเขาจะใช้แบบเดียวกันทั้งหมดเลยครับทั้งหมดในตัวตระกูลของ CBR 500 Hornet 650 ตัวใหม่ก็ใช้นะท้ายตัวนี้เขาจะเป็นไอ้นี่เลย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือนี่เรื่องหน้าจอนี่เปิดขึ้นมาเงาหรือเปล่า อันนี้หน้าจออันนี้ผมเชื่อมสามารถเชื่อม Honda Road Sync ได้นะครับ หน้าจอเขาก็จะสามารถเล่นได้กับปุ่ม multi control ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม traction traction เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แค่กดตรงนี้นี่ปุ่มแตรไฟเลี้ยว แล้วก็ปุ่มไฟพาร์ทจะอยู่ตรงนี้ โอเค ส่วนเรื่องหน้าจอบางคนหลายหลายท่านนะครับได้ NX ผมเห็นในกลุ่มเปิดจอมาอ้าวทำไมมันขึ้นสีแดงรถกูมีปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาจะหายไปเมื่อสตาร์ทตัวเตือนสีแดงเนี่ยเขาก็จะหายไปเองหรือไม่ก็กดตรงปุ่มนี้ก็ได้ครับปุ่มนี้เลื่อนมาหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปเองแต่ตอนสตาร์ทเขาก็ไม่ขึ้นหรอกครับโอเคนี่ครับจุดเด่นก็คือเป็นจอสี TFT 5 นิ้วเลยนะที่เปลี่ยนไป แล้วก็ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหมก็จะเป็นร่วม body อะไรพวกนี้แหละครับส่วนเครื่องยนต์ก็คล้ายๆเดิม แล้วก็โช้คเขาก็จะเป็นโช้คหัวกลับเหมือนเดิมครับ upside down ส่วนปั๊มหน้าเป็น Nissin นะสองคู่ คู่นึงเอ้ยไม่ใช่ 2 คู่ 1 คู่ซ้ายขวา จานเบรกได้คู่มาเหมือนกัน ข้อดีข้อเสียเลยนะครับเอาข้อดีข้อเสียส่วนตัวเลยที่ใช้งานมาทั้งหมด 24,000 โลเลยนะ ก็คือข้อดีเนี่ยเป็นรถที่ขับง่ายมากเลยครับขับง่ายมากเป็นพิกัด 500 ซีซีที่โอ้โหถามว่ากำลังเครื่องเนี่ยเขามาแรงไหมสำหรับผมนะมันจะไม่ได้แรงเท่าถ้าเทียบกับตัว Versys 650 ที่ราคาตอนนี้เขาปรับลงมานะครับเรื่องความเร็วปลายที่แบบใช้ยืนพื้นเลยนะเขาอาจจะสู้ตัว Versys ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าทำความเข้าใจกับเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เขาจะเน้นที่กำลังของรอบต้นมากกว่าถ้าสังเกตดูในเรือนไมล์เมื่อกี้เขาจะ redline อยู่ที่ประมาณ 13,000 เองแต่ถ้าขับจริงๆมันก็ตัดอยู่ที่ประมาณ 11,000 ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ในเรื่องของราคาถ้าถามเทียบกับ Versys เนี่ยราคาตัวนี้จะถูกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลือกแล้วกันสำหรับใครที่มองหาอยู่เพราะว่าตัวนี้เขาจะรู้สึกว่าขับง่ายขับสนุกสำหรับคนที่เริ่มต้นก็ข้อดีอีกอย่างก็คือส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวนะด้วยเรื่องระบบของ Honda RoadSync เนี่ยได้ใช้งานนะได้ใช้งานจริงๆด้วยแหละเพราะว่ามันสะดวกมากครับระหว่างดู map แล้วก็เปิดฟังเพลงเพราะว่าเราสามารถใช้ปุ่ม multifunction ตรงนั้นควบคุมได้ทุกอย่างเลยข้อดีต่อไปก็คือไฟท้ายละไฟท้ายผมรู้สึกว่าเขาสว่างนะสว่างมากๆเลยเรื่องทั้งไฟท้ายทั้งไฟหน้าเลยผมรู้สึกว่าสว่างมากหลายคนเห็นในรูปอาจจะแบบเอ้ยไฟแม่งเล็กๆแต่ว่าไฟหน้าเขาสว่างจริงๆครับแล้วก็เรื่องข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถังน้ำมันเขาเนี่ยจุน้ำมันได้เยอะมากถ้าตามในสเปคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17.5 ลิตรนะครับเติม1ถังเนี่ยวิ่งได้แน่ๆเลยประมาณโอ้ถ้าวิ่งจริงๆก็อยู่ประมาณ300บวกๆผมน่าได้นะ300โลกว่าๆขับไม่เร็วมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันด้วยนะตัวนี้น้ำมันของเขาจะตกอยู่ที่ประมาณ28 โลลิตรประมาณนี้ครับ28 29ถ้าความเร็วที่100นะผมบิดอยู่100ตอนนั้นความเร็ว100เขากินแค่ 28.3 28.4 ประมาณนี้ด้วยความเร็ว100นะ28 29ประมาณนี้ครับแต่ถ้าบิดประมาณ110 120อะไรก็เขาจะเหลือประมาณ26 26ประมาณนี้103ขึ้นไปเขาเหลือ25ละความเร็วเพราะว่าด้วยรอบเครื่องของเขาเนี่ยเป็นรถที่เน้นรอบต้นมากกว่าเน้นรอบปลายรอบปลายเขาไหลถามว่า140ยืนพื้นเนี่ยได้ไหมก็ได้นะครับถ้าไปดูในสเปคแล้วตัวของแรงบิดเขาจะสูงสุดที่ 6,500 รอบก็ประมาณ140ประมาณนี้ก็เริ่มเป็นรอบปลายของเขาละเริ่มบิดก็จะยากหน่อย พูดถึงข้อเสียแล้วกันข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือส่วนตัวนะที่ใช้มาทั้งหมด 24,000 เลยโช้คหลังครับโช้คหลังเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียของเขาข้อดีของเขาเนี่ยคือรถเนี่ยมันทำมาไว้สำหรับถ้าดูทรงก็คือแบบไว้ลุยๆหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าโช้คหลังของเขาเนี่ยคือเขาเซ็ตมาให้เป็นเซ็ตโช้คที่นิ่มนะครับเวลาตกหลุมตกอะไรเงี้ยเวลานั่งขับไกลๆสบายๆยืนพื้น100 110อะไรเงี้ยเวลาตกหลุมอะไรเงี้ยเขาโช้คหลังเขานิ่มนะแต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเข้าโค้งหรืออะไรด้วยความเร็วอะไรประมาณนี้ครับคือโช้คหลังเนี่ยย้วยเลยเพราะว่าขนาดผมนะผมหนักแค่66 67นั่งคนเดียวนะขับเข้าโค้งยังแบบรู้สึกว่ามันย้วยเลย เวลาแบกของปรับระดับ5อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังย้วยอยู่นะไปเปลี่ยนโช้คซะแค่นั้นเป็นโช้คโมของอะไรพวกนั้นก็ได้อ๋อแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งปุ่มแตรนี่เลยปุ่มแตรตรงนี้เห็นไหมถ้ามือใหม่ใช้นะเวลาคุณกดอะครับถ้ารถปกติเขาจะมาเป็นใหญ่ๆเลยนะแต่นี่เวลาเราขับขี่เราก็ไม่ได้ดูใช่ไหมปุ่มแตรบางครั้งเราก็กดโดนบ้างไม่โดนบ้างเพราะปุ่มเขาเล็กมากเลยครับแค่นี้เองเห็นไหม นี่ นี่แหละข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือปุ่มแตรเขาทำมาเล็กไปอ๋อแล้วก็ผมไม่รู้ว่าข้อเสียไหมนะอีกอย่างหนึ่งก็คือชิวหน้าเดิมของรถเขาเนี่ยเขาให้มาสั้นเกินถ้าดูในรูปดูอะไรอย่างเงี้ยไอ้ได้มาจริงๆอ่ะชิวหน้าเขาสั้นจริงๆนะครับสั้นมากผมก็เลยแต่งเป็นชิวสูงเดี๋ยวมาดูของแต่งกันทีหลังนะแล้วก็เรื่องค่า service ของคันนี้เนี่ย NX ที่ผมใช้มาทั้งหมดเนี่ย 1,000 โลแรกที่ผมเช็คระยะเลยผมจำราคาได้ 1,560 บาทนะครับแล้วก็เช็คระยะต่อไปก็คือทุกๆ 6,000 โลนะครับ 6,000 โลแรกเนี่ยผมจะเช็คอยู่ประมาณ 1,500 เท่ากันเลยส่วนตอน 12,000 12,000 เขาจะเปลี่ยนกรองหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้มันตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทแล้วก็ช่วง 18,000 เนี่ยที่ผมไปเช็คล่าสุดตอน 18,000 เลยนะ2,200 บาทนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่องกรองอากาศหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เช็ครอบต่อไปจะเป็น 24,000 ซึ่ง 24,000 โลเนี่ยเป็นเช็คใหญ่เลยเช็คใหญ่ก็คือเขาก็จะเช็คตั้งวาล์วปรับตั้งวาล์วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ครับผมถามศูนย์แล้วคุณต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อการ service ใหญ่1ครั้งนะ1ครั้งก็คือ 24,000 โลแหละประมาณนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับเจ้าคันนี้ส่วนเรื่องน้ำมันก็ไม่ค่อยกินมากนี่แหละข้อดีข้อเสียของเขามีข้อเสียถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่เยอะนะสำหรับใครที่อยากออกมาขับชิวๆเงี้ยผมแนะนำเลยแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้เป็น touring แล้วเอามาแบบขับไปกับกลุ่ม 650 หรือว่าตัวพันเนี้ยผมว่าคันนี้ก็ยังเหนื่อยนะเหนื่อยเข็นเครื่องอยู่เหมือนกันช่วง104อะไรประมาณนั้นก็เหนื่อยแล้วนะจริงๆ โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามารีวิวสำหรับรถของผมเลยสำหรับรถผมรีวิวคร่าวๆแบบพวกที่ผมแต่งไปมีอะไรบ้างก็ที่เห็นได้ชัดก็เลยก็คือตัวนี้ชิวหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับข้อเสียของเขาคือชิวหน้าของเขาที่ให้มาเนี่ยมันสั้นเกินไป ผมก็เลยแต่งเป็นของใน Shopee ครับทั่วไปเลยเป็นชิวเบานะ ถามว่าลมเลยหัวไหมคือตัวผมเนี่ยคือตัวผมมันสูงไงถ้าสำหรับคนที่แบบไม่สูงมากลมก็เลยหัวได้แต่ว่าผมก็จะตีกับหมวกนิดนึงแต่ถามว่าสบายไหมสบายกว่าชิวเก่าแน่นอนครับแล้วก็ของแต่งชิ้นต่อไปที่ผมแต่งถ้าเห็นชัดๆเลยก็คือนี่ crash bar นี่ crash bar ตัวนี้สองข้างเลยนะของ JP Rider นะครับสั่งตาม Shopee นี่โอเคคู่หนึ่งก็ถามว่าถูกไหมใช้งานดีไหมใช้งานดีนะแข็งแรงมากเลยเขย่าจับเขย่ารถได้เลยแล้วก็กระเป๋าของ Mototech Motowolf อะไรทุกอย่าง ใน Shopee เหมือนกันกระเป๋าเนี่ยเหมาะนะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดปี๊บอย่างผมเอาไปเก็บของได้เก็บพวกประจงประแจอะไรพวกนี้ได้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ที่ติดโทรศัพท์ถามว่าจำเป็นไหมแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพราะว่าอย่างผมเดินทางไกลเพราะว่าใน map เขาก็ดูได้อยู่แล้วไงติดโทรศัพท์เป็นแบบกิฟไว้นะ นี่ ก็ขับ120 103ก็ไม่หลุดนะ ประมาณนี้ปลดก็ปลดออกง่ายๆแล้วก็ของแต่งอีกอย่างก็คือท่อตัวนี้เลยเป็นอาคาไป18นะเป็นท่อผอมก็ ท่อเดิมของเขาเนี่ยจะเป็น slip-on แบบนี้ เราสามารถถอดท่อเดิมของเขาแล้วก็ซื้อ slip-on แบบนี้มาใส่ แล้วก็ใส่ท่อสวม 2 นิ้ว 2.5 นิ้วแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบได้เลย แล้วก็ของแต่งอีกอย่างที่ผมแต่งแล้วก็ถามว่าแรงขึ้นไหม ไม่รู้ Quick Shifter อ่ะ Quick Shifter ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 2,800 บาท 2,700 แต่ว่ากดลดมามันเหลือ 2,400 ประมาณนี้นะครับ Shifter ถามว่าดีขึ้นไหม ใช้งานได้ไหมโอ้โห ใช้งานดีเลยครับ เดี๋ยวผมมีคลิปตอนเตะ Quick Shift ให้ดูด้วย แล้วก็ตีนเป็ด ตีนเป็ดไอ้นิดนิดนิดหน่อย เออโอเค ไม่มีอะไรมาก
เนี่ย Quick Shift เป็นของ ES นะเขาเรียกอะไร Enso อะไรสักอย่าง โอ้ ไม่ได้ฮะ โค้ง ฝนตกถนนลื่นฮะ อันตราย เนี่ยฮะ เสียงประมาณนี้ไม่ต้องงัดด้วยนะ มันเป็น Quick Shift แต่ว่ามันต้องรอรอบหน่อยนะฮะ เวลา เข้าอ่ะ เพราะว่าเวลารอบเครื่องอย่างที่เมื่อกี้เข้าอ่ะ เราไม่แทบไม่ต้องงัดเลย แค่เตะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เข้าง่ายนะฮะ เนี่ย ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมว่ามีแต่เสียงฝนนะตอนนี้
โอเคก็สรุปเลยแล้วกันว่าสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ แล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้มาก็คือมันเป็นรถ touring ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ครับถ้าไปเทียบกับค่ายอื่นอย่างตอนนั้น Versys ยังไม่ปรับราคาลงก็ 300,000 หน่อยๆ แต่ว่าตัวนี้คือคลาสเริ่มต้นคลาสกลาง ถ้าเป็นของยามาฮ่าถ้าเป็น touring ก็จะโดดไปตัว Treasure 900 เลย ซึ่งไม่มีตัวกลางซึ่งเลยเป็นตัวเลือกนะสำหรับใครที่อยากได้สำหรับเจ้าคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ค่า service ไม่แพงมากที่ผมใช้มา 24,000 โล ถามว่าใช้คุ้มก็คือ 1 ปีอ่ะ 1 ปีผมขับไป 24,000 โล ใช่ครับ คันนี้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมาพูดให้ฟังคร่าวๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ผู้ติดตามจะ 2,000 ละ แล้วก็จะมีคลิปต่อไปจะเป็นน่าจะเป็นคลิปเที่ยวผีตาโขนนะครับ รอดูชมได้เลย เป็นไปกับกลุ่มใหญ่เลยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้โอเค ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ฝากติดตามไปด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ว่าจะเป็นคลิปอะไร อาจจะเป็นคลิปทดลองขับรถ หรืออาจจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ